สวัสดีค่ะดิฉันวันณวนาแสงสุทธิเสรีนะคะเป็นผู้ป่วยโรครูมาสตอนมา14ปีนะคะคือตอนที่เริ่มเป็นเนตอนนั้นอายุประมาณ28ปีนะคะตอนนี้ก็42แล้วอาการที่เป็นก็คือเราจะมีอาการปวดตามข้อต่างๆของร่างกายนะคะทุกข้อเลยไม่ว่าจะเป็นข้อต่อหัวเข่านะคะหัวไหล่ในส่วนของขั้นตอนของการรักษาโรครูมสตอนเนี่ยค,คุณหมอจะให ยาสเตียรอยช่วงที่มีอาการหนักแล้วก็ทรมานมากๆเนี่ยคุณหมอก็ได้ให้สเตียรอยชนิดที่เป็นฉีดเข้าข้อนะคะแล้วก็เป็นชนิดประปานนะคะก็ทานต่อเนื่องมาตั้ง6กเปีนะคะก็ไม่รู้สึกว่าอาการโรคของเราที่เป็นอยู่เนี่ยจะดีขึ้น ช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกท้อมากก็ทำไมลองรักษามาตั้งเป็นสิบปีแล้วเนี่ยอาการโรคของเราก็ไม่ดีขึ้นนะคะจนวันหนึ่งมีผู้มาแนะนําอาหารเสริมให้เราตัวหนึ่งหลังจากที่รับประทานไปได้เพียง1-2เดือนนะคะการปวดตาบข้อที่เป็นจุดเล็กๆอย่างข้อนิ้วกับหัวไหล่นี่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากเลยทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆพอทานไปได้สักประมาณ3าเดือนนะคะไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งแพทย์เนี่ยตรวจผลเลือด ก็ผลเลือดของเราก็ดีขึ้นนะคะพอผลเลือดดีขึ้นเนี่ยพิฉันก็เลยปรึกษากับคุณหมอว่าจะขอ,อ,อถอนตัวยาสเตียรอยได้ไหมหมอเ็เลยบอกว่าถ้าเกิดผนอาการปวดได้นี่ก็ลองถอนดูนะคะก็จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจากที่เคยกินยาสเตียรอยอออวันหนึ่งประมาณ2เม็ดนะคะก็ลดลงเหรอ เม็ดหนึ่งครึ่งเม็ดจนปัจจุบันนี้เนี่ยดิฉันไม่ได้รับยาสเตียรอยเลยค่ะจำไั้ที่ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก,ก็เคยบอกว่าคนที่ติดยาสเตียรอยนเนี่ยต้องกินกันไปตลอดชีวิตทีตเดียวนะคะก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้รู้จักอาหารเสริมตัวนี้นะคะ่ะ